หลายคนเลยนะครับมีความเชื่อว่าการกินวิตามินทุกวันเนี่ยคือสุดยอดวิธีดูแลสุขภาพ แต่เอ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าความเชื่อนั้นกำลังทำร้ายเราแบบเงียบๆล่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่อาจจะทำให้หลายคนต้องตกใจ ว่าทำไมวิตามินบางชนิด ยิ่งกินเข้าไปก็ยิ่งแย่ คำถามสำคัญเลยก็คือว่า การที่เรากินวิตามินทุกวันเนี่ยมันดีที่สุดจริงๆหรอครับ คือเราอาจจะถูกปลูกฝังความเชื่อนี้กันมานานมากแล้วนะครับ แต่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยกลับกำลังบอกเล่าเรื่องราวอีกด้านหนึ่งที่น่ากังวลกว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะเลยครับ และนี่คือความจริงที่น่าตกใจเลยครับ วิตามินบางชนิดที่เราตั้งใจกินเพื่อบำรุงร่างกายเนี่ย อาจจะกำลังเพิ่มภาระให้ร่างกายแบบไม่รู้ตัว และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ มันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคร้ายแรงอย่างมะเร็ง โรคตับ และโรคหัวใจ โดยที่เราไม่เคยเอะใจเลยสักนิด เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ความย้อนแย้งของวิตามินที่เจตนาดีของเราเนี่ย อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ ลองดูเรื่องราวของคุณลุงสมชายเป็นตัวอย่างนะครับ คุณลุงเนี่ยตั้งใจทานวิตามิน เอ สังเคราะห์เพื่อบำรุงสายตา แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับเป็นผิวที่แห้งแตก แล้วตับก็ต้องทำงานหนักขึ้น นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่าการกินวิตามินโดยที่ยังขาดความเข้าใจที่ถูกต้อง อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีได้ง่าย ๆ เลย และเรื่องของคุณลุงสมชายเนี่ยแหละครับ ก็พาเรามาสู่หัวข้อถัดไป นั่นก็คืออันตรายที่มันซ่อนอยู่ในเม็ดยา ซึ่งก็คือความแตกต่างที่สำคัญมากๆ ระหว่างวิตามินจากธรรมชาติ กับวิตามินสังเคราะห์ อ่ะ ลองดูความแตกต่างของวิตามิน A กันก่อนเลย วิตามิน A จากธรรมชาติที่อยู่ในไข่หรือแครอทเนี่ย ร่างกายเราจะฉลาดมากครับ คือจะดูดซึมเท่าที่จำเป็นเท่านั้น แต่พอเป็นแบบสังเคราะห์ที่ชื่อว่า retinol palmitate กลายเป็นว่าร่างกายเราควบคุมการดูดซึมได้เลยครับทำให้ส่วนที่เกินมาไปสะสมอยู่ที่ตับ จนอาจจะเกิดเป็นพิษขึ้นมาได้ เช่นเดียวกันกับเบต้าแคโรทีนเลยครับ ถ้ามาจากธรรมชาติในฟักทองหรือแครอท ร่างกายจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นวิตามิน A เท่าที่ต้องการใช้ แต่แบบสังเคราะห์ ซึ่งน่าตกใจมากว่าบางครั้งเนี่ยสกัดมาจากปิโตรเลียม กลับอาจกลายร่างเป็นอนุมูลอิสระได้ แล้วก็มีงานวิจัยที่ชี้ชัดเลยนะครับว่ามันเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งปอด โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ต้องสัมผัสกับควันบุหรี่เป็นประจำ ทีนี้มาถึงวิตามิน บี เก้า กันบ้างครับ รูปแบบตามธรรมชาติที่เราเรียกว่าโฟเลตที่เจอในผักใบเขียวเนี่ย ร่างกายเราเอาไปใช้ได้ง่ายดายมากเลย แต่รูปแบบสังเคราะห์ที่เรียกว่ากรดโฟลิก หรือ folic acid เนี่ยแหละครับ ที่สร้างปัญหาให้กับคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ ประชากรเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มียีนกลายพันธุ์ที่เรียกว่า เอ็ม ที เอช เอฟ อาร์ ซึ่งเจ้ายีนตัวนี้แหละครับ ที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถเปลี่ยนกรดโฟลิกสังเคราะห์ไปใช้งานได้ ผลก็คือมันจะสะสมค้างอยู่ในเลือด แล้วก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพร้ายแรงอื่น ๆ ตามมาได้อีกครับ วิตามิน บี สิบสอง ก็เหมือนกันครับ รูปแบบธรรมชาติที่ชื่อว่าเมทิลโคบาลามินเนี่ย มันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงสะอาดที่ร่างกายพร้อมเอาไปใช้ได้ทันที แต่รูปแบบสังเคราะห์ราคาถูกที่ชื่อไซยาโนโคบาลามิน กลับมีโมเลกุลของไซยาไนด์เล็ก ๆ ติดมาด้วยค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้ตับของเราต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อกำจัดพิษตรงนี้ออกไป แถมยังไปดึงสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญมากๆ อย่างกลูตาไทโอนมาใช้อีกต่างหาก ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการได้รับมากเกินไปครับ คือบางครั้งเนี่ยอันตรายมันไม่ได้มาจากรูปแบบสังเคราะห์อย่างเดียวนะครับ แต่มันมาจากการสะสมในปริมาณที่มันมากเกินความพอดี ธาตุเหล็กนี่แหละครับ คือดาบสองคมของจริงเลย ถึงแม้ว่าจะจำเป็นมาก ๆ ต่อการสร้างเม็ดเลือด แต่ปัญหาใหญ่เลยก็คือร่างกายของเราไม่มีกลไกในการขับธาตุเหล็กส่วนเกินออกไปได้เลยครับ พอสะสมมากเข้าๆ มันก็จะแปลสภาพเป็นพิษต่ออวัยวะต่างๆ ในร่างกายเราได้ สไลด์นี้แสดงให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากเลยครับ เมื่อระดับเฟอริติน หรือถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ โปรตีนที่ทำหน้าที่เก็บสะสมธาตุเหล็กในเลือดเนี่ย พอค่านี้มันสูงเกิน สองร้อย นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรเมื่อไหร่ ความเสี่ยงของโรคหัวใจจะพุ่งขึ้นสูงถึง สอง เท่าเลยนะครับ นี่คือเรื่องที่หลายคนมองข้ามไปจริง ๆ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า วิตามินที่ละลายในน้ำอย่างวิตามิน B เนี่ย กินเกินไปก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวร่างกายก็ขับออกทางปัสสาวะเอง แต่เดี๋ยวก่อนครับสำหรับวิตามิน บี หก นั่นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะ มันเป็นข้อยกเว้นที่อันตรายกว่าที่คิดครับ หน่วยงานความปลอดภัยด้านอาหารของยุโรป แนะนำว่าเราไม่ควรได้รับวิตามิน บี หก เกิน ยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน แต่พอเราไปพลิกดูฉลากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไป โอ้โห ห้าสิบ มิลลิกรัมบ้าง ร้อย มิลลิกรัมบ้างต่อเม็ด การได้รับในปริมาณที่สูงแบบนี้ต่อเนื่องไปนานๆ อาจทำลายเส้นประสาทส่วนปลายได้เลยนะครับ เช่นเดียวกับวิตามินที่ละลายในไขมันตัวอื่น ๆ เลยครับ อย่างวิตามิน E สังเคราะห์ ถ้ากินเกิน สี่ร้อย ไอ ยู ต่อวัน กลับไปเพิ่มความเสี่ยงการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนวิตามินดีที่ฮิตกันมาก ๆ เนี่ย ถ้าได้รับเกิน สี่พัน ไอ ยู ต่อวัน ก็อาจทำให้เกิดนิ่วในไต แล้วก็ภาวะหลอดเลือดแข็งตัวได้เหมือนกัน เอาละครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องของแคลเซียมครับ แคลเซียมเสริมที่นิยมกันมากที่สุดเลยคือแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งถ้าจะว่ากันตามตรงแล้ว มันก็คือผงหินปูนละเอียดดีๆ นี่เองครับ ร่างกายของเราดูดซึมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วส่วนที่ดูดซึมไม่ได้นี่แหละครับ ที่อาจจะลอยไปเกาะตามเนื้อเยื่ออ่อนต่างๆ อย่างเช่น ในหลอดเลือดแดงของเรา ทีนี้ลองมาดูการเดินทางของแคลเซียมในร่างกายเรากันนะครับ เมื่อเรากินแคลเซียมเข้าไป ถ้ามันมีเพื่อนร่วมทางดีๆ อย่างวิตามิน เค สอง และแมกนีเซียมไปด้วยกัน แคลเซียมจะถูกนำทางไปเสริมสร้างกระดูกได้อย่างถูกต้อง แต่ถ้ามันไม่มีเพื่อนร่วมทางเหล่านี้ล่ะ ก็หลงทางสิครับ ไปเกาะตามผนังหลอดเลือดแทนซะอย่างนั้น คำเปรียบเทียบนี่เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ การกินแคลเซียมอย่างเดียวโดยไม่มี เค ทู และแมกนีเซียม ก็เหมือนกับเรามีก้อนอิฐกองโตเลยนะ แต่ไม่มีพิมพ์เขียวสำหรับสร้างบ้าน สุดท้ายอิฐเหล่านั้นก็จะถูกวางระเกะระกะ แล้วก็สร้างปัญหาแทนที่จะสร้างประโยชน์ครับ พอรู้ถึงความเสี่ยงทั้งหมดนี้แล้ว แล้วเราจะเลือกอย่างเข้าใจเพื่อความปลอดภัยได้ยังไงกันล่ะ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันครับว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากในมือของเราเองได้ยังไง
นี่คือ checklist ง่ายๆ เลยครับ ที่จะช่วยให้เราเลือกได้อย่างปลอดภัยนะสำหรับวิตามิน A ให้เลี่ยง retinol palmitate แล้วหันไปทานไข่ ตับ แครอทแทนสำหรับกรดโฟลิก ให้เลือกโฟเลตจากผักใบเขียวแทน folic acid วิตามิน บี สิบสอง ให้มองหารูปแบบ methylcobalamin แทนไซยาโนโคบาลามิน และสุดท้ายแคลเซียม ให้เลือกทานจากแหล่งธรรมชาติอย่างงาดำหรือผักใบเขียวเข้ม ซึ่งจะปลอดภัยกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตมากเลยครับ
และคำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้ให้ได้คิดกันนะครับ ลองกลับไปเปิดตู้ยาที่บ้านดู แล้วถามตัวเองดูอีกทีว่า สิ่งที่อยู่ในนั้นน่ะกำลังช่วยหรือกำลังทำร้ายสุขภาพของเรากันแน่ เพราะความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยแหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราจริง ๆ